ทำแบบนี้ทำไมอะแคลร์
เราแค่ทำในสิ่งที่เราต้องทำ เราทนเห็นมันทำกับเธอแบบนั้นไม่ได้จริงๆอะ
ไม่เป็นไร เรารอได้ เขาบอกว่าอีกสามปีแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเราก็จะมาเยี่ยมเธอทุกวันแล้วก็มาหาบ่อยๆเลยสามปีแป๊บเดียวเอง เรารอได้
เบล อย่ารอเราเลย
เธอพูดบ้าอะไรอะ พูดแบบนี้ทำไม
โลกของเธออะอยู่ข้างนอกนั่น ส่วนโลกของเราอะอยู่ที่นี่ เราสองคนอะอยู่คนละโลกกัน
แคลร์อย่าทำแบบนี้นะ เราขอร้อง อย่าทำแบบนี้
เราไม่อยากให้เธอต้องมาเสียเวลากับเราอะ
แคลร์ไม่รักเราแล้วเหรอ แคร์อย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน